มันเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยว ไปดูดอกซากุระ แต่ป้าไม่ไปอีกเด็ดขาดเพราะว่าหลาบค่ะ เคยไปสองครั้งหลาบ นักท่องเที่ยวเยอะแล้วเดินเนี่ยโอ้ยฝุ่นจากพื้นเนี่ยมันเป็นดินน่ะ มันฟุ้ง แล้วจุดที่ถ่ายรูปก็โหยั่งกัน เหมือนกับต่อคิวเลยบอกไม่ไปอ่ะซากุระในเมืองนี้มากมาย ฝนตกนะเนี่ย ถ้าห่านเขาอยู่เนี่ยเขาก็จะอยู่ อยู่ในสนามบ้าง ลงข้างล่างบ้าง สงสัย โอ้โห แมกโนเลียสงสัย ร่วงหมดแล้วค่ะ อยู่หน้าตึกที่กำลังก่อสร้างอยู่นะมันจะสวยมากไม่ได้ละ ไม่ทันซะแล้วค่ะ ป้าอ๋อยังอยู่ยังอยู่อู้เย็นปลายนิ้ว อากาศเย็น หมาป้านี่ ฮัลโหล เออ ฮัลโหล ไอเดน sorry <laughs> I can't read your name ป้าหลีตาแล้วแต่ป้ารู้ว่ามีตัว E อยู่ข้างหน้าไฮยาซิน เนี่ยค่ะดอกไฮยาซินเนี่ยสวยนะ แล้วป้าเพิ่งรู้แต่อย่าไปทำนะ อย่าไปทำป้าช่างไม่แน่ใจแล้วไม่ไม่ไม่พูดดีกว่าเฮ้ยไหนดูที่ ไอ้ข้าวฟ่างค่ะดูสิยังอยู่นี่แปลกใจข้าวฟ่างทำไมนกไม่กิน ทีนี้ป้าจะพูดเรื่องความดันของป้านะ การที่เราควบคุมอาหารเนี่ยมันจะทำให้เราสบายใจ ป้าสบายใจมากเลย เนี่ยไฮยาซิน ป้าคุมคือลดเกลือลงอย่างเมื่อวานเนี่ยป้าทำ ป้าทำต้มกุ้ง ป้าทำต้มกุ้งใส่มะเขือเทศใส่ใบลีกที่ป้าไปเก็บมาจากนู้นน่ะลีกจีนนะ แล้วก็ใส่อะไรอีกเนาะ จำไม่ได้นี่ก็ผักบุ้งเปรี้ยวนะคะอืม โอ้ น่าเอาที่ตักดินมาขุด นั่นน่ะ สีน้ำตาลน่ะ สีที่เหมือน ที่เหมือนผักกระโดนน่ะคือผักบุ้งเปรี้ยวเห็นไหมล่ะว่ามันกำจัดยากค่ะว้าวผักกาดหวานมันนัว โอ้ย ปลายนิ้ว มันเย็น ผักกาดหวานมันนัว นี่ เห็นน้องๆที่ ที่ออสเตรียเขาเก็บ เขาเดินเขาเดินเก็บอยู่มันเป็นทุ่งหญ้าหน้าบ้านเขาอ่ะโอ้โหใช้มีดตัด ตัดตรงโคนต้นน่ะ เยอะเยอะ <laughs> อยู่นี่ก็เหมือนกันถ้าหากป้าอยู่นอกเมืองนะ ผักเยอะมากค่ะแต่นี้บังเอิญที่ป้าอยู่มันเป็นจุดที่มันมีตึกซะเยอะ น้ำมูกไหล ป้าจะไปดูไฮยาซิน ไม่ใช่ไฮยาซินค่ะ แมกโนเลีย เขาบอกว่ากลีบดอกมันน่ะ เนี่ย อันเนี้ยคือมีอยู่ช่องหนึ่ง เขาแนะนำผิดถนัดเลยนะคะ เขาไปแนะนำว่าเป็น ป้าจำชื่อภาษาอังกฤษน้ำ น้ำนมกระทิงไม่ได้ ที่พอมันโตแล้วเขาเรียกว่าหวายน่ะ น้องๆพากันเรียกหวาย มันไม่ใช่ค่ะ อันนี้มันคือ wild lettuce คือผักกาดหอมเปรี้ย ผักกาดหอมป่า คล้ายดอกสมนาถ แล้วบรรเทาอาการปวด แล้วก็ทำให้นอนหลับง่าย แล้วก็ทำให้ ทำให้อารมณ์ อารมณ์ดีด้วยนะคะ โอ้โห ป้าปวดมือ โอ้โห มันเย็น ดูสิเขายังจอดให้ป้าเดินไป ทั้งๆที่ตรงที่ป้า โอ๊ย คันนี้จอดหรือไม่จอดก็ไม่รู้ ตรงนี้เขาก่อสร้างถ้าซ่อมแซมเขาจะต้องทำหลังคาแบบนี้ เห็นไหม โรยหมดแล้ว มันโรยหมดแล้วค่ะ เนี่ยไฮยาซิ ไม่ใช่ไฮยาซิน แมกโนเลีย นั่นนะคะ สีชมพู จะมีสีชมพู สีครีม โอ้โห ต้นนี้เคยสวยมากนะ เคยสวยมาก อ๋อ เพิ่งจะบาน ดูสิ มันมีตา